สวัสดีครับวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญหน่อย เรื่องการเช่าเรฟ สมาชิกใหม่ <coughs> ทุกท่านนี่ ดีนะครับที่ยังถามผมก่อน การเช่าเรฟนั้น ให้เลือกตรงนี้นะครับ Rent Referral อย่าไป Buy Referral เด็ดขาด ถ้า Buy Referral เนี่ย ราคาจะตกอยู่ที่ ตัวละ 1 S ซึ่ง Referral ตัวนี้ มันก็เท่ากับเรทตรงที่เราไปโปรโมทหามานะครับ ซึ่ง ซื้อมาก็เหมือนกับไปโปรโมทหามา บางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำ ส่วนการเช่าเรท ที่จะให้ได้เยอะ ก็คือ ตรงที่เราก็คือเข้าตรงหัวข้อ Referral นี่นะครับ อันนี้ก็ใกล้เวลาจะ reset แล้วผมว่าจะเช่ามันครบรอบเช่าแต่เมื่อคืน <coughs> ประมาณตี 2มั้งผมก็เลยโอ้ไม่รอและหลับและ ป้าย 0.3 ก็ไม่ได้กด เรทเมื่อมีมากกว่า600คน ราคาจะอยู่ที่ตัวละ 0.21 หรือร้อยละ21เหรียญ ตอนนี้ผมก็จะเช่าเพิ่มอีก100ซึ่งตอนนี้ประสบปัญหาสำหรับสมาชิกระดับ Unlimited ของเรา ที่มีเรทมากกว่า 1,000 คนไปแล้ว Auto Pay จะทำงานเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในกลุ่มให้ อันนี้ผมจะทำการเช่าเรฟก่อน คลิกเลือกที่จำนวนเรฟ แล้วก็ดูว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วก็ดูว่าเรฟจะมี10 25 50 75 100ก็ดูว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้100เรฟ100ตัวอยู่ที่21เหรียญ ผมก็โอนเข้ามาแล้ว21เหรียญ ก็กด Rent Now ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณ วันนี้ผมก็มีเรฟอีก100คนเป็น830คน เมื่อวานนี้เรฟ730ของผมทำเงินให้ 7.7 Direct 20คนทำเงินให้176คลิกก็มา 0.176 รวมกันก็อยู่ได้ที่ประมาณ 4.8 S อันนี้ก็มาดูเรฟ ที่เช่ามาเมื่อกี้กับเมื่อวานทำงานกันหมดไหม วันที่2ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ไปดู ก็ดู ที่15เพราะว่า เดี๋ยวเราจะหมดอยู่ที่15เมื่อวานนี้เลยผมคลิปเลยผม730คนคลิกหมด รู้สึกว่าเลยจะคลิกหมดตั้งแต่ประมาณตี 3ครับทุกวันช่วงตี 3นี่เลยจะคลิกหมดทุกวัน ผมเช่าวันนี้ก็พอข้ามวันไป reset ไป เวลา7 นาฬิกาพวกนี้ก็จะเหลือ29วัน730คนนี่830คนนี้น่าจะทำเงินให้ประมาณวันละ5เหรียญ โอเคครับก็ คงจะแค่นี้นะครับ